โอเคนะครับรถเร็วเลขที่112จากเด่นชัยไปฎีกากรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ตรงนี้นายรถจากพี่ครับไม่ได้เบอร์อะไร พี่ครับไม่ได้เบอร์อะไร4508แล้วใช่แล้ว
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากทางผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมากับลงจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112เดินส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยใช้การโดยสารขึ้นจากที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมแสงครับคือสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
พี่สวัสดีครับ